สวัสดีครับ อยู่กับช่องอายลาเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปนี้มาปิดท้ายนะครับส่งท้ายเกี่ยวข้าวนาปี 64 นะครับ แต่ว่าวันนี้เรามาล้างรถนะครับ นี่คือนาที่ โดนน้ำท่วมนะครับ ตรงนั้นจะเป็นระดับเส้นถนนลาดยาง ซึ่งน้ำท่วมเลยนะครับ ตรงนั้นน้ำท่วมถึงประมาณ เลยถนนลาดยางไปประมาณเกือบ 30 เซนนะครับ และมีบางจุดที่ท่วมเลย 30 เซน แล้วข้าวครับ ข้าวที่อยู่ ด้านล่าง ไม่มีเหลือครับ ท่วมทุกเจ้าเลย นะครับ ทุ่งนี้นะครับ ทุ่งนี้ กับ อีกฟากถนนเนี่ย ฝั่งนี้จะเป็น ลำสะแทดนะครับ ลำสะแทดเนี่ย ก็อีกทุ่งใหญ่หนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นลำน้ำมูล ซึ่งเป็นคอขวดนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปทีหลังนะครับ อันนี้คือ ภาพหลังจากการน้ำท่วมนะครับ คือไม่ได้ข้าวนะครับ เพราะว่า มาท่วมตอน ที่ข้าวกำลังตั้งท้องกำลังจะออกรวงครับ ทิ้งหมดเลยครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นผมก็มีนาอยู่ฝั่งทางนี้แหละนะฮะก็ไม่ได้เกี่ยวครับ ลงทุนไปเยอะมากปีนี้ นี่ก็เป็นรถเทรลเลอร์ ทีมงานเรานะครับ รถเกี่ยวอยู่ฝั่งนู้น นี่คือระดับน้ำบนพื้นถนนนะครับ ที่มันท่วม เนี่ยถนนลาดยางเส้นกระเบื้องบุ่งเบา รถเกี่ยวเราครับ เหลือคันเดียวรถหมู่บ้าน เนี่ยครับจะเป็นฝั่งของลำน้ำมูลนะครับ ที่ลำน้ำสะแทดมาบรรจบกันอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ตรงนู้นนะครับ แล้วก็ท่วมไป ไม่เหลือครับ มาดูสภาพ วรพจน์ดีกว่าว่า สภาพเป็นยังไงบ้าง โอ้ย ปั๊มน้ำเรานะครับ เก็บ งานเพิ่งเสร็จ เมื่อวานวันนี้เลยมาล้าง สภาพ เละมากเลยครับ เดี๋ยวไปช่วย พี่ล้างรถก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะบ่นให้ ครับ สำหรับคนที่ติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดี